แล้วก็เนี่ยที่สำคัญไฮไลท์อยู่บนนี้แน่แม่นยังอันนี้ <laughs> โทรศัพท์ Oppo เอ หนึ่งแปด เคยเล่นบ่โทรศัพท์น่ะบ่เคย
บ่เคยเรียน
อ่ะลองออกมาเบิ่งเบิ่ง
เข้าใจ
เลยขอบใจแบบนี้เอา
เข้าใจ
โดยบ่เบิ่งอ้ายสิถอดเอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวลีก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มาพบพ้อกันในมื้อนี้เนาะเฮาก็อยู่ที่บ้านมกกระจอกเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วพ่อแม่พี่น้องก็พอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นทางน้องยัวเนาะเพิ่นก็สงสารพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ส่งเงินส่งคำมาอ่าให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เฮาก็เลยโอเคจัดให้เพิ่นเนาะมื้อนี้คลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์น้องยัวนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่านี่พ่อแม่พี่น้องนี่โทรศัพท์มือถือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าตัวนี้เป็น Oppo เอ สิบแปด เนาะโอเคเดี๋ยวเราเอาเสียงไว้ในถุงเขาก่อนแล้วเราจึงจะไปอ่าเซอร์ไพรส์น้องยัวพร้อมๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปึ๊บก็ช่วงนี้น้องยัวบ่สบายแด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นไข้เจ็บหัวเนาะอ่ากินยุกกินยาก็ยังบ่หายเทื่อเฮาก็เป็นห่วงน้องอยู่โอเคอ่าแล้วก็มีเครื่องอีกพ่อแม่พี่น้องนี่ป้าทูเต็มเลยมีหมีแดมีขนมมีอ่าปลากระป๋องนี่อุ๊บโอ้ชุดเฮาว่าสิให้น้องลงมาเอาช่วยกับน้องบ่สบายหั่นน่ะเฮาก็เลยว่าอ่ามาเอาเลยนะรถเฮาขึ้นมื้อนี้บ่ได้พ่อแม่พี่น้องป้าเบิ่งดูในสมควรนะโอ้โตหนักเติบนะโอเคเฮาจะย่างขึ้นดอยมื้อนี้แหละป้าทูหนักหนาสาหัส <laughs> โอ้รถเฮามันขึ้นดอยนี่บ่ได้พ่อแม่พี่น้องแบบมันมืดเนาะบ่นี้น่ะฝนตกแด่ขนาดฝนบ่ตกก็ยังอีหลากอีเหลือก่อนจะขึ้นได้บ่นี่นะมื้อนี้ฝนตกแด่ก็เลยว่าขึ้นบ่ได้เนาะเราต้องได้แบกอันนี้ขึ้นเมื่อจอมดอยพุ่นละเนาะ นะ บนนี้แหละพ่อแม่พี่น้องที่รถเขาขึ้นบ่ได้ ว้าโถ่โถ่โถ่ ได้แบกยางขึ้นมาเอา น้องยัวเพิ่นก็ อยู่ เพื่อนของเอื้อยไผ่เพิ่น เนาะมาพักผ่อนอยู่หั่นเพราะว่าน้องบ่สบาย กินข้าวก็กินบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินแล้วฮากว่าซั่น เฮาบอกน้องว่าค่อยกินเอาเนาะ โอ้โธ่ฝืดเลย ฝืดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบกขึ้นดอยนี่ มีมีสองแก๊ส ปลากระป๋องสองแพ็ค แล้วก็มีขนมสองถุง หมื่นสุดเลยดินแบบนี้นะ อ๋อ อ๋อเถอะ ก่อนจะฮอด บ่แม่นของธรรมดา อ่าเถอะ บรรยากาศแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเลยบ้านนะ แบบอยู่นอกแท้ๆนะพ่อแม่พี่น้อง อ่า หอบแล้ว มาวันนี้เนาะ วันนี้เป็นปลายบ้าน เราก็จะแวะเข้ามาทางนี้ โอ้ เอาการอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ โถโถโถ อึ๊บ อาโถ ขาก้าวบ่ออกแล้ว เมื่อย อาโถ หอบเลยพ่อแม่ แบกเครื่องขึ้นดอย ก็จะประมาณนี้เลย อ๋อ ตอนนี้ ฮอดที่เพียงแล้วแหละ โอ้ เมื่อยแห้ง อ่า อ่าโถ บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว เมื่อยแห้ง โอ้ อุ๊บ โอ้โถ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 
ยังมาเท่าไหร่หรอเนี่ย มาเท่าไหร่
เมื่อยเติบ
เรา
อ่า อ่าน้องไปนั่งอยู่พุ่นได้บ่เอาตังไปนะโดยขอบใจอย่าพาเอาตังไปไปหาไปอยู่บ่อนแจกเพิ่นน่ะนี่อยู่นี่ยักมืดนะอ่ะไปนั่งอยู่เดี๋ยวเอาเครื่องก่อนอ่าอืมอืมอ่าโถ่สบายดี
สวัสดี
โดยอ้าวกินข้าวแล้ว
บ่กิน
ยังบ่กินเทื่อบ่อยากเทื่อ
บ่อยากกินเลย
บ่อยากกินเลย
กิน กินก็บ่แซ่บ
กินก็บ่แซ่บน้องมีไข้ได้ติบ่เป็นไข้ได้บ่
บ่
บ่น้องบ่ฮู้
เจ็บเจ็บคอน่ะ
เจ็บคอ
คอไหลกินข้าวบ่แซ่บ
อืมเขตนี้ก็มีร้านขายยาบ่
ยัง
เพิ่นก็ขายยาบ่บ่ขาย
บ่ บ่บ่มีอะ
บ่มีเหรอ อ๋อเงินที่อ้ายให้น้องสุดแล้วยังมีติ
เงิน
เงินอ้ายให้น้องเทื่อแล้วน่ะหนึ่งล้านสามแสนยังมีติ
มีหกแสน
หกแสนอ๋อน้องไปห้องหมอได้ติ
ไป
นั่งๆออกก่อน <laughs> ไปห้องหมอได้เป็นอะไรข้าวซื้อเพิ่นเอามาให้ละ
อิหยัง
อันฝากเขาเจ้าไปซื้อข้าวอยู่หาดซ่าน่ะ
อ๋อ
ข้าวสารน่ะ
บ่ได้มันนะ
บ่ได้มาเทื่อว่าหายามใดสิได้ซั่น
อืมเขาตอนไล่บ่ได้มา
อ๋อโดยบ่เป็นหยังถ้าเทื่อหน้าอาจจะซื้อมาให้เอาเด้อมันจึงง่ายเนาะอืมฝากเพิ่นก็ยากเนาะอืมเดี๋ยวนี้น้องอันเจ็บคอ
อืม
กับเจ็บหัวว่าถ้าอยู่บ้านนี่มีบ่อนขายยานี่เนาะเดี๋ยวไปให้เพิ่นเบิ่งให้นี่อืม
อ้าว
<laughs> ตั้งแต่เช้าพุ่นน้องยังบ่ได้กินข้าวเทื่อ
บ่บ่ได้กิน
เนาะ บ่ได้กินเทื่อ
บ่
บ่กินหยังจักหน่อยเลย
บ่กิน
อันโจ๊กเป็นหยังนี่เพิ่นมีขายบ่น้องฮู้บ่โจ๊กน่ะ
บ่รู้อะ
อันแบบเป็นกองคือกองยำๆอะน่ะเราเป็นข้าวอะนะเอาน้ำร้อนใส่แล้วก็
บ่มีอะ
บ่มีอะถ้ามีตัวนั้นซื้อตัวนั้นกินน่าจะได้น้องบ่หิวข้าวบ่หิวเลยบ่อยากกินข้าวเลย
บ่บ่อยากกินนะ
อืมยานี่กินแล้วติ
กิน
กินแล้วกินแต่ยาปลาร้า
อืม
ว่ามื้ออื่นนี่เบิ่งอ้ายจะไปบอกอ่าหมอเพิ่นนะเจ็บคอกับเจ็บหัวเนาะเราเวลากินข้าวแล้วปวดฮากแม่นนะอ๋ออาจสิบอกหมอแล้วก็ให้หมอเพิ่นบ่งยาให้กินเด้ออืม แหน่มื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อเครื่องให้นะ ซื้อเครื่องให้น้องไปกินนี่แหละ ลองมาเบิ่งหน่อยนี่ มีหมี่ แล้วก็ มีขนมเด้อ อันนี้ก็เป็นมี ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าว่าน้องบ่เป็นไข้นี่น้องก็มากินที่นี่นะ
กิน
กินอ่ะตอนน้องบ่เป็นไข้นะ กินอยู่เนาะ มีหมี่ สองแก๊สแล้วก็มี ปลากระป๋อง สองแพ็ค อึ๊บ นี่ แล้วก็มีขนมมัน สองห่อ อ่า อานานี่ อันนี้นี่เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นส่งมานะ พี อาร์ อี อยู่ทางประเทศสิงคโปร์ น้องก็ฮู้ที่แม่แม่นผู้ใดน่ะ
อืมเขา
ฮู้เนาะ แล้วก็เนี่ยที่สำคัญไฮไลท์อยู่บัดนี้ แน่แม่นหยังอันนี้ <laughs> โทรศัพท์ Oppo เอ หนึ่งแปด เคยเล่นบ่โทรศัพท์น่ะ บ่เคย
บ่เคยเรียน
อ่ะลองออกมาเบิ่งเบิ่ง
เข้าใจ
เลยขอบใจแบบนี้เอา
เข้าใจ
โดย บ่เบิ่ง อ้ายสิถอดเอา ว้าว ลองเบิ่งเบิ่งนะ อ่าอยู่ในนี่แหละเอา นี่อันบ่เอาออกในวันนี้ เนยออกออกไกลหน่อยนึง อ่านี่ งามบ่ เบิ่งอ้ายให้เขาเจ้าเบิ่งเนาะนี่ตัวนี้เป็น
งาน
Oppo แม่นหยังล่ะอยู่นี่นะ Oppo เอ หนึ่งแปด โอเค อ่าสายสากมันยังอยู่ในนี่นะ เป็นเคสก็มีนี่ตัวนี้ก็มี อันนี้เป็นโทรศัพท์นะอ่านี่ ก็คือเรารีเซ็ตเครื่องเป็นที่เรียบร้อยก็คือตั้งค่าตั้งหยังให้น้องเนี่ย อ่า มักบ่สีนี่นะ
งาน
มักอยู่เนาะ <laughs> แน่นี่โก้เพิ่นแถมให้ อ่ะใส่เบิ่งเด้อ งามเนาะ
งาน
<laughs> ถึกใจว่ะ ถึกใจเพราะว่าอ้ายก็บ่ฮู้ว่าน้องมักสีหยังหั้นน่ะ อ้ายก็เลือก
อ่าสิ่งก็งานนะ
สีนี้ก็งามเนาะอันน่ะอ้ายเบิ่งว่าสีนี้ผู้หญิงน่าจะมักหั้นน่ะอ้ายก็เลยซื้อมา งามอยู่เนาะ
งาน
<laughs> อ่า โอเคอันนี้เป็นกองมันจะมีใบซื้อขายมันยังอยู่นี่มันนะใบใบเพิ่นรับประกันหนึ่งปีถ้ามีปัญหาก็บอกอ้ายอ้ายจะเอาไปให้เพิ่นเบิ่งให้แล้วก็อ่าสายซากมันยังก็อยู่นี่หมดแหละนะอันนี้เป็นกองมันแล้วก็เบิ่งอันน่ะอันนั้นอยู่ว่าผู้ใหญ่ใจผู้บุญเพิ่นก็คือ ไอ อาร์ อี เพิ่นอยู่ทางสิงคโปร์เพิ่นส่งมา เจ็ดพัน กับเก้าร้อยแปดสิบบาทแล้วอ้ายเอาไปซื้อโทรศัพท์ให้น้องเครื่องนี้อัน หกพัน บาทนะก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่ว่าดีเลยแหละ
อ๋อโทรศัพท์ดี
แม่นตีเป็นเงินลาวก็สี่ล้านปลายมันนี่ตัวนี้นะอ่าอ้ายเลือกเอาตัวดีพอคิดว่ามันสัญญาณบ่ค่อยดีนะอ้ายก็เลยเอาตัวดีมาสัญญาณมันจึงจะค่อยดีนำมันนะนะอ้ายซื้อมาให้แล้วก็เป็นเบอร์เบอร์นี่อ้ายก็เติมเงินแล้วก็สมัครแพ็กเกจให้แล้วสมัครอินเทอร์เน็ตเดือนนึงแล้วถ้าว่าเงินน้องหมดเนาะอ้ายก็สิเติมให้เติมแล้วก็ตั้งให้เติมใส่เดือนนึงเดือนนึงรายเดือนเลยเนี่ยมันหมดแล้วก็บอกอ้ายนะ
<laughs>
อ่า
เงือกับเมียเบอร์
ฮะ
เบอร์เงือกับเมีย
เบอร์เบอร์อยู่ไหนเนี่ยมีเป็นเบอร์อินเทอร์เน็ตบ่แม่นเบอร์โทร
อ่า
แต่ว่ามันใช้ได้สองเบอร์น้องสามารถเอาเบอร์โทรมาใส่ตืมก็ได้
ได้
นะตัวนี้นะอ่าแล้วก็เฮาไปซื้อโทรศัพท์นี่ หกพัน แล้วก็ส่วนที่เหลืออ้ายก็ไปซื้ออ่าหมีมาไว้ให้น้องเพราะว่าคิดว่ามันซื้อยากเนาะแล้วก็ปลากระป๋องแล้วก็มีขนมแดแล้วก็เงินก็เหลือมานี่หนึ่งสองสามสามแสนนะเอาเก็บไว้ให้น้องไว้ใช้จ่ายนะอ่ะ
ใจ
โดยโดยแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นบ่ฮู้ราคาโทรศัพท์นี่เพิ่นส่งมาส่ำนั้นก่อนเรามื้อหน้าเราเพิ่นสิส่งเงินมาให้น้องไว้ไว้จ่ายเพราะน้องก็บ่สบายได้ช่วงนี้นะเพิ่นจะส่งมาถึง สองสาม มื้อนี้แหละเพิ่นก็โทรมาถามเฮาอยู่ว่าอันน่ะโทรศัพท์เท่าใดนะโทรมาถามอ้ายอ้ายก็ว่า หกพัน ลาวว่าโอ้เงินพอบ่ซะนะนะอยากให้น้องมีเงินเก็บนี่เพิ่นว่าสิส่งเงินมาให้น้องไว้ไปซื้อเครื่องนุ่งเสื้อผ้ามันหยังเครื่องนุ่งห่มเป็นผ้าห่มผ้าเสื้ออิหยังนี่
โดย
อืมให้น้องไปซื้อตื่มนะดีใจเนาะ
ดีใจ <laughs> เข้าใจ
ขอบใจเพิ่นเด้อ โดยโดยอ่าเอาเฮาก็ดีใจนำเนอะอืมได้โทรศัพท์ใหม่แล้ววันนี้น่ะเนาะ
ถ้าซ้ำไว้ก็ดีใจเลย
<laughs> โดยโดยต่อไปก็เบิ่งเครื่องห่มเครื่องนอนอันใดน้องยังบ่มีเดี๋ยวนี้น่ะ
มีหยัง
อันใดสิ่งที่ว่าน้องบ่มีน่ะน้องน้องอยากได้หยังบ่เดี๋ยวนี้
บ่
บ่ฮู้เสื้อมีหลายบ่เสื้อน่ะเสื้อน้อง
อ๋อ บ่ไล่
มีอยู่อะ บ่หลายส่งก็มีบ่บ่หลาย
บ่ไล่
อยากอยากได้บ่ส่งเสื้อน่ะ
ยันได้
อยากได้เนาะผ้าเสื้อปูนอนน้องมีบ่
บ่มี
บ่มีผ้าห่มก็บ่มี
บ่มี <laughs> แม่นหยังก็บ่มี
มุ้งก็บ่มี อ๋อแม่นหยังก็บ่มีเนาะโดยโดยโดยอืมผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็อยากรู้ว่าน้องอยากได้มันหยังหั้นแน่ถ้าว่าถ้าว่าน้องอยากได้มันหยังเพิ่นก็สิซื้อให้ถ้าว่าเพิ่นมีเงื่อนไขเพียงพอนะถ้าว่ามันบ่บ่สูงเกินไปอ่าอันจากเครื่องห่มเครื่องนอนนี่เพิ่นซื้อให้ได้แหละบ่เป็นหยังแต่ว่าเพิ่นให้อ้ายนี่มาถามเบิ่งน้องก่อนน่ะแน่นะอ่ะอันนี้เอาไปกินเด้อเอาไปกินถุงหนึงอันถุงหนึงแจกเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยมาบักอะไรน้อยกินขนมน้อยเอาผู้ละสามสามถุงเอาว่าเจ้าเด้
พระเจ้า
เอาเอาว่าเจ้าเด้ว่าเจ้าโดยขอบใจลองเว้าเบิ่งให้ให้ขอบใจ <laughs> เออเด็กน้อยเอาหำขอบใจโดยเอาขอบใจน้อยมามาไว้มาไว้อ่ะขอบใจเด้ <laughs> เอานะป้าบ่บ่นุ่งเสื้อเนาะเอาอ้ายบ่ทายแล้วบ่นุ่งเสื้อนะมาเอาไว้นางอ่ะโอ้ยตกเก็บเอาเอานะเอาเจ้าบ่ใส่เสื้อโอ้โธ่เอาเอาไปให้เอาไปให้เอื้อยนั่นได้เอาเอาเอาฝากได้ <laughs> ฝากไปฮะอืมอืมเอามีสองคนเอาไปเติมไปเอาไปเติมสองคนอ้ายบ่เห็น <laughs> โอเคบ่ซั่นก็เฮาขอตัวกลับก่อนเด้อพักผ่อนหลายๆกินยาได้เด้อเจ้าบ่สบายนี่บ่ได้กินข้าวเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งมื้ออื่นอ้ายจะไปหาหมอเพิ่นไปเว้าอาการน้องที่ว่าน้องเป็นนั่นนี่แล้วเพิ่นสิบ่งยาให้กินนะเพราะว่าการไปการมาเดี๋ยวนี้มันก็ยากเนาะมันทางบ่อันบ่ดีนะถ้าว่าเบิ่งถ้าว่าบ่ดีแท้ๆเราอาจจะมารับอยู่ใต้หั้นให้เขาเจ้ารถจักรมาส่งแล้วก็ไปกวดอยู่โรงหมอเนาะอืมปล่อยไว้หลายก็บ่ดีเบิ่งตื่ม สองสาม มื้อเนาะอืมๆ อืมโทรศัพท์บอกงามๆเนาะ รักษาดีๆนะ <laughs> อ่าเธอ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็ได้เอาเครื่องเอาของเนาะมามอบให้กับน้องยัวเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็จุดเน้นๆในมื้อนี้เลยพ่อแม่พี่น้องไฮไลท์เลยก็คือเป็นโทรศัพท์มือถือเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นสมาร์ทโฟนนี่แหละเอาซื้อมาให้ทางน้องอ่ายัวในมื้อนี้นะโอ้โธ่น้องก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องบ่เคยได้ใช้เลยเนาะอ่าดีใจเพิ่นว่าดีใจแต่ว่านะก็ อ่าเอาไว้ใช้พ่อแม่พี่น้องไว้โทรไว้หยังนี่แหละส่วนว่าเงินที่เหลือก็เฮาก็จัดตามที่ทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอ่า บอกซื้อเนาะซื้อเป็น มาม่าปลากระป๋องเนาะแล้วก็มีขนมเนาะเงินที่เหลือก็ได้มอบให้กับน้องยัวเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สำหรับครั้งนี้ก็คืออ่าก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญก็คือทางพี่อาอีเนาะอยู่ทางสิงคโปร์แล้วก็ทางแม่นงเนาะอ่าที่เพิ่นเป็นสะพานบุญ อ่าที่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ใจบุญส่งเงินมาให้เฮาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้เนาะก็ขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพอ่าแข็งแรง ร่ำรวยเนาะอ่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนหลับก็ขอได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอได้เงินแสนแบนมือก็ขอได้เงินล้านเนาะไปทางน้ำ ก็ขอไปทางบกก็ขอได้คำไปทางน้ำก็ขอได้เพชรได้พลอยเนาะสาธุ โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็เอามาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันส่ำนี้ก่อนเนาะก็ดีใจทางน้องเพิ่นอ่าต่อไปผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ยังจะส่งเงินมาซื้อเป็นเสื้อผ้าอ่าเครื่องห่มเครื่องนอนให้กับน้องตืมเพราะว่าก็สงสารทางน้องบ้านอีหยังก็บ่มีอยู่อะนะอ่าเพิ่นเห็นคลิปเพิ่นก็ส่งมา ตอนนี้ก็คืออาศัยอยู่นำเอื้อยนำอ้ายอีหยังไปประมาณนี้เนาะตอนนี้บ่สบายตืมเจ็บคอเนาะวินหัวนะกินข้าวกินน้ำก็บ่ได้เทื่อตอนนี้นะมื้ออื่นนี่พ่อแม่พี่น้อง เราจะเข้าไปหาทางหมอแล้วก็ให้หมอเพิ่นบ่งยาให้เรากินเนาะวางยาให้กินหั้นนะ ส่วนว่าการไปโรงหมอแต่รอท่าอีกหน่อยหนึงก่อนเพราะช่วงนี้ฝนมันตกแรงรถเฮามาก็มาบ่ได้พ่อแม่พี่น้องจอดไว้อยู่ลุ่มพุ่นเนาะ จอดไว้อยู่ลุ่มพุ่นแล้วก็ได้เป้ มาม่าปลากระป๋องนี่ขึ้นมาเนาะให้น้องพอที่ให้น้องไปช่วยน้องก็อยู่บ่สบายนะเฮาก็เลยได้แบกขึ้นมา <laughs> เนาะสมควรเลยเนาะหนทางไปอันตรายโพดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาไว้หนทางสะดวกหน่อยหนึ่งก็เนาะถ้าหากว่าน้องบ่ดีบ่แค้นก็จะได้พาน้องหั้นไปให้หมอเบิ่งตัวจริงเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะอ่าถ้าหากว่าท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะถ้าหากว่าท่านใดยังบ่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปเนาะอ่าสิ่งที่สำคัญพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมอ่ากดอ่าก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาเนาะเพื่อเป็นการ support ช่องของเราให้มีรายได้อ่าเติมน้ำมูกน้ำมันออกช่วยเหลือสังคมต่อไปเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ เฮาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดี